เสี่ยหนุ่มพาเพลินมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้เสี่ยหนุ่มพาเพลินมา แวะกลางทางอีกแล้วผ่านมาตรวจงานสาขามือถืออำเภอภูเวียงครับพอดีเห็นร้านขายผักหวานครับผม อันสิพาเข้ามาอันคุยมาสอบถามเมืองเป็นจังไดเนาะอยู่บ่ครับ คุณตา ครับพอดีมาอัน ไอ้ศึกษาผักหวานเนี่ยเราเห็นติดป้ายผักหวานสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับผมอ๋อครับ อันคุณตาร้านคุณตาขายผักหวานเป็นบ่
แม่นครับผม
โอ้พ่อเองเป็นบ่ครับ
เพาะเองปลูกเองครับ
โอ้อยู่ถนนเส้นเอ่อทางจากศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรืองสิเขาภูเวียงนะครับ
ครับผม
เอ่อใกล้อยู่
บ้านหนองยาป้องเลยครับผม
บ้านหนองยาป้องเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดหกหกสามสี่หกหกหนึ่งหกครับ
ศูนย์แปดหกหกสามสี่
หกหกหนึ่งหกครับ
หกหกหนึ่งหก
ครับคุณพ่อบรรจงครับ
คุณพ่อบรรจงเบอร์นี้โทรมายืมเงินได้บ่
โอ้เงินบ่เคยหลายครับผม <laughs> แต่ผักหวานนี่หลายครับผม
มีแต่ผักหวานหลายบ่ครับ
ครับ
ครับอันพาไปเบิ่งนะครับผักหวานเป็นจังได
ครับผมได้ครับได้ครับผม
ครับพอดีอันคุณพ่อเพิ่นพ่อเองแม่นบ่ครับ
ครับผม
อันใส่หยังครับพ่อใส่เมล็ดหรือใส่หยัง
เอาใส่เมล็ดเพาะเมล็ดเพาะจากสวนครับตอนนี้ดอกกำลังเต็มครับอยู่สวนครับผม
โอ้ใส่เมล็ดพ่อจากสวน
ครับผม
ครับเขามาเบิ่งพี่ครับคุณตายังน้ำหนาสักก่อนเพิ่นไอ้ขายเครื่องจักสานนำเด้อครับเด้อเป็นฝีมือไทบ้านเฮานี่ละ
ครับ ครับจักสานฝีมือชาวบ้านครับ
อำเภอภูเวียงนี่แหละครับ ครับผมไอ้เฉพาะชู้ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยเบี้ยผักหวานหลายหลายผู้ค้า ครับ
อันนี้เบี้ย
หลายครับ
เบี้ยผักหวานครับผมเป็นพันธุ์สีทองใบใหญ่ครับ
ครับ พันธุ์สีทองใบใหญ่
ครับเพาะเองเพาะเองครับ
ใบใหญ่ เพาะเองอันต้นจักบาทครับ
อ่าอันนี้ต้นยี่สิบบาทครับผม
ต้นละเศร้าบาท
ครับผม
อ๋อขันซื้อหลายกันลดอยู่เป็นบ่
ถ้าร้อย หลายก็ลดลงครับ
ขันขันร้อยต้นเท่าไหร่
อ่าถ้าร้อยต้นก็อาจสิจักอ่า เฉลี่ยต้นละเก้าบาทครับผม
อ๋อขันร้อยต้นเก้าบาทนะครับเด้ออันผมเอาไปปลูกเนี่ยเฮ็ดจังไดมันสิตายบ่
ครับผม โอ
คัน้เอาไปลงดิน
การปลูกนาแล้งนี่ก็ต้องใช้เวลาครับผม
เฮ็ดจังได
คือต้อง ต้องอันดับแรกต้องเตรียมดินซะก่อน
ครับ
คือดินมองเขาสิปลูกเขาต้องเลือกทำเลว่าหนึ่ง
ครับ
น้ำต้องบ่ขัง
ครับ
บ่แฉะครับผม
ครับ
แล้วก็ มีพี่เลี้ยงครับว่าพี่เลี้ยงก็คือไม้ที่เขาอาศัยร่มเงาครับผม
ปลูกไม้ใหญ่ โอ้ให้มีพี่เลี้ยงคือต้องปลูกไม้แซมไว้
ครับผม ครับเช่นต้นบักตะกบหรือต้นแช่จังสิครับ
ต้นหมากตะขบต้นแค่มันใหญ่ไว้เนาะ
ครับผม
แม่นบ่ครับโอ
ที่เห็นนี่คือผักหวานทั้งหมดครับที่มีผักหวานมีต้นแช่มีต้นตะขบที่เห็นนะครับคือเป็นพี่เลี้ยงครับผม
้ โอ้เป็นเป็นพี่เลี้ยงครับพาไปเบิ่งแน่พี่เลี้ยงเพิ่นนั่นปลูกใส่กันจังไดโอ้หลายหลายครับเบิ่งครับ
ครับ ครับผมได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งซะก่อน
ครับ
ครับพุ่น
อันนี้คือพ่อเม็ดทั้งหมดครับ
พ่อเมียทั้งหมดอยู่หน้าก็มีแม่นบ่
โอ้หลายครับผม
โอ้
อยู่สวนนี่สิหลายกว่านี้ครับ
ครับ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  ป้าเห็นเหรอครับเบี้ยผักหวานเฮาบ่ต้องไป หาไอ้ซื้อหม่องได้ยากมาอำเภอภูเวียงเฮาโลดใส่บางขนาดต้นแค่ต้นเป็นพี่เลี้ยงนั่น
ครับ อ่า อันนี้ต้นแค่ที่เห็นนี่คือเป็นพี่เลี้ยงผักหวานครับผม
อ๋อเป็นพี่เลี้ยงผักหวานมันผักหวานต้นปลูกใสๆ
อ่าผักหวานนี่ก็ปลูกใส่กับต้นแช่เขาเนี่ยแหละครับผม
ใส่ใส่เอาต้นเอาต้นที่มี
เดี๋ยวเด้อผมจะหาต้นสวยๆให้เบิ่ง
เออหาต้นที่สวยให้เบิ่งเสียกันเถอะพ่อ
ครับ
ครับ เบิ่งดู
อันจังซี่จังซี่นี่ครับผม
อ๋อ ครับออกมาทางนอกก็ได้ครับ คือว่าให้ปลูกแซมกันนะครับเด้อ
ครับผม
เนี่ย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  โอ้ สว่าเขาปลูกต้นแค่ใหญ่แล้วก็เอาผักหวานมาเสียบใส่
ครับผมปลูกได้พร้อมกันเลยครับ
ปลูกความกันโอ้ปลูกปลูกความกันก็ได้ให้มันเพี้ยกัน
ครับผม ครับผม ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็ซื้อตลาดนัดต้นสิบบาท
โอ
ผักหวานยี่สิบ้บาทนี่ปลูกใส่กันเลยครับผม
ครับปลูกใส่กันเลย
ครับผม
ครับครับเอาเขาใส่ใส่เล่นได้บ่หรือบ่ได้คันคันบ่มีต้นไม้นี่
อันอันนี้ใส่ คือถ้าบ่มีต้นไม้ก็ใส่แสลนได้แต่ความงามมันก็สิบ่เท่ามีต้นไม้ครับผม
โอ้เพราะว่าเพราะว่าอย่าง
คือต้นไม้นี่อาศัยว่าหนึ่งเขามีหากหลายหากินเก่งพี่เลี้ยงเนี่ยครับ
ครับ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 
อ่าคือคือถ้าเราเขาเกิดไหมเขาต้องมีพ่อมีแม่เลี้ยงเขาครับ
ครับครับครับ
ผักหวานคือกันครับก็อาศัยพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงนี่สิหาอาหารเก่งแล้วบัดนี้เขาก็อาศัยกินน้ำเขาคือหากเกี่ยวพันธุ์ปลูกกันครับ
โอ้ ครับโอ้อาศัยเขากิน
ครับกินน้ำเขาครับผม
โอ้อาศัยเอาหากไปเคี่ยวเขา
ครับผม
เออกล้าฝากคะแนนก็ได้
แม่น ต้นสัตว์มีพี่เลี้ยงสิโตเร็วครับผม
<laughs> เออตัวเร็วเนาะ
แล้วก็อาศัยลมเงาเขาบังแดดเวลาแดดจัดๆเนี่ยครับผม
ครับ อันใส่เมล็ดปลูกนี่ใส่เวลาจะปีเก็บได้
เอ่อผมปลูกสามปีจะได้กินครับผม
สามปีได้กินหัวได้ขายเป็นบ่
โอ้ได้ขายพร้อมครับผม้
โอ ครับครับโลจักบาทบัดนี้ผักหวานเฮาขายกันน้ำบ้านนั่น
อ่าผักหวานประมาณกิโลละสามร้อยถึงสี่ร้อยครับ
โลละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท
ครับผม
โอ้อย่าลืมนะครับปลูกผักหวานกันรู้ได้อันบัดนี้ล่ะผมเบิ่งแน่มีพันธุ์หยังแน่ที่เฉพาะเหตุการณ์เกษตรที่สิขายนี่
โอ้ครับผมก็มีไม้ประดับน้ำครับคือเป็นพวกเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าโอ้ครับครับ
แล้วก็มีโป๊ยเซียน
ครับครับมีหลายอย่างหลายชนิด
ครับมีเบี้ยบักพริกบักเขือครับผม
มีเบี้ยบักพริกเบี้ยมะเขือ
ครับ อันนี้โป๊ยเซียนครับผม
โป้ยเซียน หกสิบเก้าบาท
อ่ะ ครับอันนี้ช่อค้ามครับผม
ชอบครับเอาไปเฮ็ดหยังครับนั่น
อ่าเป็นไม้ประดับครับผม
โอ
อันนี้ทำโค้งโค้งให้พร้อมครับ
้เป็นไม่เป็นนะเป็นเป็น ไปนะบ่
ครับแล้วก็ที่ออกช่อสีคำข้ามสีม่วง
ออกข้อสีข้ามๆครับช่อข้ามนะครับต้นจักบาทเนาะนี่เนาะ
อ่าตอนนี้ร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
โอ้บ่แพงครับบ่แพงกันเข้าไปหาซื้อแพงแพงกว่านี้ครับ
โอ้ครับผมแพงกว่านี้แหละครับ
แพงแล้วมาหยังอีแน่บ่นี่ผลิตภัณฑ์ของพ่อนั่น
ต่อมาก็จะมีพริกมะเขือครับผม
โอ้เบี้ยพริกเบี้ยมะเขือ
เบี้ยพริกเบี้ยมะเขือดาวเรืองอย่างนี้ครับอันนี้ก็เพาะเองครับผม
ป้า
อันนี้เป็นพริก
สเมนเพิ่นดูครับ
อันนี้เป็นพริกจินดาครับผมอันนี้เป็นพริกส้มครับผม
ครับ อันนี้พริกส้ม
ครับผมอันนี้มะเขือครับเป็นมะเขือเจ้าพระยาครับ
มะเขือเจ้าพระยา
ครับผมเขาเอาเม็ดมาเพาะเอาครับ
ครับอันนั้นไม่หยังนั่นน่ะ
อันนี้เป็นขี้เหล็กพื้นบ้านเขาครับไปแต่แกง้
โอ ขี้เหล็กเอาไว้ถ้าแกงครับไผมักขี้เหล็กแกงใส่หนังแซ่บแซ่บเสี่ยหนุ่มพาเพลินกับมัก
ครับ ครับ
<laughs>
อันนี้พอแพงครับตัวละสิบบาทยี่สิบบาท
ตัวละสิบบาทนะครับเลยขี้เหล็ก
ครับผม
เอามีตัวใดอย่างนี้เฉพาะอันเครื่องจักสานนั่น
โอ้ เครื่องจักสานมีหลายอย่างครับผมก็มีเพราะว่าสิเป็น
ครับ
ซุ้มไก่ นี่ครับซุ้มไก่
โอ้เป็นซุ้มไก่
เป็นฝีมือคนภูเวียงเฮาครับผม
โอ้ไทยบ้านไทยบ้านเขาเองแม่นบ่บ่ได้ไปรับมาทางไหนแม่นบ่โอ้ครับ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 
ครับแต่บ้านเฮาเฮ็ดให้ครับผม ไก่แล้วก็เข่งครับ
เข่ง
เปเรือครับผม
เปเรือ
นี่เป็นเปเรือเป็นเปไม้ไผ่ครับผม
เฮ็ดเองแม่นบ่ครับนี่
อ่านี่ก็ชาวบ้านเฮ็ดให้เพื่อนครับ
โอ้ชาวบ้านในไหนเขาเอามาขายให้เป็นตัวแทนให้
ครับผมเป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับผม
โอ้คุณผู้สูงอายุครับมีกะละมังมีตะกงตะกร้าพร้อมเบิด
ครับ ซุ้มไก่ก็มีครับผม
ซุ้มไก่ก็มีนะครับเด้อ
ครับผมแต่แค่ไม้ไผ่ก็มีค้รับ
โอ อันเท่าไหร่ล่ะแค่ไม่ไข่นี่
แค่ไม้ไผ่นี่สี่ร้อยเก้าสิบบาท
โอ้กะบ่แพงครับเฮ็ด
ครับผมเปไม้ไผ่คือกันก็แค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วแต่ใส่น้อยใส่ใหญ่
เออ โอ้ยเฮ็ดอยู่หมดมือครับผมบ่แพงดอก
สำคัญกระทงกระทงใส่รถน้ำครับผม
ราคานี่ เออค่าแรงสามร้อยบาทครับว่าคุ้มหมดค่าแรงผุนว่าใช่ไหม ครับ
กระทงรถน้ำก็มี
โอ้ ครับครับเพิ่นขายอย่าต่อเพิ่นถอดที่ตนเพิ่น <laughs> ครับที่ตนผู้สาวผู้เพิ่นเฮ็ดโอ้ครับเพิ่น
ยัดต้นผู้เฒ่าผู้ประเทศครับผม ครับผม
ขายหลายอย่างตัว
อันนี้ก็มีเปเปผาครับอันนี้ก็กลุ่มแม่บ้าน
นี่เนาะ กลุ่มแม่บ้านนะครับแม่บ้านที่เองแม่กลุ่มแม่บ้านไสกว่าครับเนี่ย
อ่าภูเวียงเฮาครับบ้านดินดำครับผม
ผู้เวียงเฮา บ้านดินดำโอ้เข้าไปอีกเป็นบ่บ้านดินดำนั่น
ครับบ้านดินดำที่ท่านได้คุณครับ
โอ้จักมือแล้วผมสิเข้าไปเบิ่งกลุ่มแม่บ้านเฮ็ด
ครับผมแล้วก็นี่ นี่ไซครับผม
อันนี้ไส้เพิ่นก็เฮ็ดเอง
อันอันนี้กลุ่มผู้สูงอายุเพื่อนครับอ่า
ครับ
เป็นตาอยู่ในบ้านของยาป้องเฮานี่แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุบ้านดินดำ
ครับ ครับ
กลุ่มผู้สูงอายุบ้านพระบาทน้อย
ครับ
แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุในเขตอำเภอภูเวียงเฮาหลายๆหม่องสะสมร่วมกันมาครับพวกไส้เงี้ยไส้ป่าจังซี่ครับ
ครับ อ๋อครับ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  อัน ถนนสายไอ้นี่นะครับเรื่องธรรมะแม่ขมากันน้ำกันถนนสายไอ้นั่งพี่ครับเออถนนสายไอ้สายก่อนครับสายไอ้
สายศรีบุญเรืองภูเวียงครับ
ศรีบุญเรือง ภูเวียงนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใด
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หกสามสี่
หกสามสี่
หกหกหนึ่งหกครับ
หกหกหนึ่งหกเด้อครับเด้อถนนเส้นใหญ่นี่แหละ
พ่อบรรจงศรีบุญเรืองครับผม
พ่อบรรจงศรีบุญเรือง
ครับผม
ครับครับไอ้ผมฝากเบอร์โทรเนี่ยแล้วก็ ฝากเบอร์เบิ่งเนี่ยใครจะได้เบี้ยผักหวานเบี้ยพันผักเครื่องจักสานในมหาแต่พ่อยังเกาะ
กับพ่อบรรจงครับ
แต่พ่อบรรจงนะครับเด้อ
ครับเฟซบุ๊กกับมีไลน์กับมีครับใช้เบอร์นี้ครับผม
เป็นพวกก็มีไลน์กับมีเนาะครับ ครับผมใส่เบอร์นี้เนาะไอ้ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่ามินเงินหน่อยอย่าค่อยวาสนาเสี่ยหนุ่มพาเพลิน ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดซับกระดิ่งให้เสี่ยหนุ่มพาเพลินมือนี้เสี่ยหนุ่มพาเพลินขอยกมือสิบพนมมือสิบนิ้วกราบสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
ขอบคุณครับ